แล้วเราก็ต้องมาอัปเกรดราคา เพื่อความแรง เราก็กลับไป ไม่จริง โอ้ สู้ครับสู้ๆครับ คลิปไป เอาสีเลยนะ เอาสีดำครับ ไม่เป็นหรอกนะ เงี้ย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  เดินตัวดิบเดินตัวดิบเดินตัวดิบอย่าชน อย่าชนเด้ หนึ่งสองครับดิฟเอาดิฟผิดข้างชีวิตเปลี่ยนนะครับทุกคน <laughs> เขาแซงเราแล้ว ตายแล้ว ดิฟผิดข้างชีวิตเปลี่ยน ผิด อ้าย ชนมันสิชนมันเออชนมันชนมันชนมันให้ตายไปเลย คนเขาแล้วเราล่ะ เราก็แพ้ไหมล่ะ เราต้องแข่ง ดิฟผิดข้างชีวิตเปลี่ยนนะทุกคนต้องดิฟดีๆ ดิฟดีๆนะคะทุกคน โคจะโคว้ายเราอะไรมาเนี่ย ตาย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่สู้ไม่สู้ มันตายหาแล้วโอ้โห ดิบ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  ดิบ ดิบ ครับเรานำเขาแล้วครับ นะ จะถึงฝั่งอย่างวะเนี่ย อย่าชนเป็นอันขาดเขาบอก เราประคองไปเรื่อยๆจะถึงฝั่งแล้ว เราชนะครับ <laughs> First start จบเกมเราเป็นคนไทย